สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีเมษประจำเดือนสิงหาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม เป็นธาตุไฟนะคะ ปัจจุบันได้ราชินีถ้วย คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบสุขร่มเย็น เป็นคนอ่อนหวานซื่อสัตย์มีมารยาทมีไหวพริบดี วิเคราะห์เก่ง เรียบง่าย ชอบความยุติธรรมเป็นที่สุด ชีวิตก็มีความสุขความสบาย พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีทุกอย่าง เอาใจใส่ในทุกรายละเอียดเป็นอย่างดี มีความรอบคอบสูง ก่อนจะทำสิ่งใดมักจะไตร่ตรองอย่างรอบด้าน เพื่อให้เกิดความสำเร็จอย่างสูงสุด ที่สำคัญต้องใช้ได้จริง และต้องมีความถูกต้อง ไม่ชอบอะไรปลอมๆนะคะที่ทำแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ราศีเมษคลิปนี้จะมีความสุจริตสูงมากนะคะ แถมดูแลคนรอบข้างด้วยความเมตตาด้วย มีความเป็นห่วงเป็นใยจากใจจริงๆ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับความสุขความสบายใจกันทั่วหน้า เหมือนกับความเป็นจริงที่ชาวเมษเป็นอยู่ ไม่สามารถเก็บความสุขไว้คนเดียวได้เลย จึงอยากจะบอกต่อให้กับทุกคนได้รับรู้ว่าฉันเนี่ยกำลังมีความสุขนะ หรือผมเนี่ยกำลังมีความสุขนะ ชีวิตที่สุขล้นกำลังเกิดขึ้น แล้วก็สุขจากใจจริงๆ ไม่ได้แซงสุขแต่อย่างใด สิ่งที่คาดหวังราชาไม้เท้า คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบสุขร่มเย็น ถ้าหากตำแหน่งนี้เป็นราชินีไม้ออโรราก็ยังอ่านได้ว่าคุณคาดหวังการเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน แต่อันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ มันคือความรักความห่วงใยที่ปรารถนาดีต่อการเกิดอาการเป็นห่วงกันขึ้นมาอย่างเต็มที่ เมื่อคนมองโลกในแง่ดีมาเจอกันสิ่งดีๆก็ย่อมบังเกิดเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ จึงเป็นสำรับไพ่ของคนที่มีครอบครัวแล้ว มีความกระตือรือร้นสูง ทุกอย่างราบรื่นลงตัวในที่สุดค่ะมีการสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี มีความรับผิดชอบสูงในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เหมาะสม มีเหตุผลและมีประโยชน์ ทุกอย่างต้องเป็นรูปธรรม แล้วต้องคอยร่วมกันพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆ อย่างมีสติ ทุกเรื่องที่ทำสำเร็จหมดนะคะ แล้วโดดเด่นเรื่องความมั่นคงด้วยนะคะ ในบทสรุป สิ่งที่ไม่คาดคิดเด็กเหรียญ คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรมความสงบสุขร่มเย็น ก็เป็นช่วงเวลาที่ดี คนทำดีจะได้รับผลของการทำดี คุณก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะคะว่าจะได้รับข่าวดีด้านการงาน การเงิน ความรักที่ไม่มีปัญหา เรื่องสุขภาพก็แข็งแรงดี ไม่มีปัญหาสิ่งใดเลยค่ะ ที่มีการรอคอยพิจารณาก็ไม่ต้องรอนานมาก เดี๋ยวบริวารของคุณก็จะไปแจ้งให้คุณทราบ หรืออาจจะเป็นลูกก็ได้เช่นกัน จะนำสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์ไปให้กับคุณ เป็นสิ่งสำคัญต่อจิตใจนะคะ ซึ่งคุณไม่คาดคิดว่าจะได้รับผลตอบรับที่ดีมากในการให้ความสนใจให้ความสำคัญ คุณมีลูกที่ดีเป็นเด็กที่กตัญญูนะคะ ชาวราศีเมษที่เข้าเกณฑ์ ยังไงก็อย่าลืมให้รางวัล เขาจะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ อนาคตอันใกล้ Temperance คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจ ในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบสุขร่มเย็น เกิดการผสมผสานที่ลงตัวเป็นอย่างดีค่ะ ชีวิตมีความสมดุลในหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการทดสอบใดๆ ก็จะเกิดการถ่ายเทอย่างเหมาะสมเป็นที่น่าพอใจ หรือการดูแลรักษาซ่อมแซมบางอย่างที่ยังไม่สมบูรณ์ ก็สามารถปรับปรุงให้เกิดความกลมกลืนได้ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นการปรับตัวปรับอารมณ์ ปรับความคิดบางอย่าง ปรับการกระทำบางอย่างก็ได้เช่นกันนะคะสรุปสี่ไม้เท้า คนทำดีเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจในการร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งให้บังเกิดความเป็นธรรม ความสงบสุข ร่มเย็น เกิดโอกาสทองด้านความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน เป็นความสำเร็จในด้านการวางแผนสร้างรากฐานความมั่นคงที่แข็งแกร่งมาก จุดยืนชัดเจน มีชีวิตที่เป็นสุข และครอบครัวที่อบอุ่นบังเกิดขึ้นในราศีเมษนะคะลงตัวจริงๆ และเป็นที่น่าชื่นชมยินดี เกิดความสามัคคีปรองดองกัน อย่าอิจฉาราศีเมษที่เข้าเกณฑ์นะคะ คนเขามีความสุขเราต้องร่วมกันอวยพรให้เขามีความสุขนะคะ เพราะสำรับเนี่ยถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรรักเดียวใจเดียวไม่มีนอกใจค่ะ ก็เป็นคู่รักจริงและมั่นคงต่อกันมากๆ ยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะคะคำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับราทาโร่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ